ตอนนี้ช้าง คนไหนจะให้อาหารก็ตรงนี้ได้ ยืนรอ นักท่องเที่ยวแล้วก็ ขึ้นมารอแล้วก็นั่งช้างนะ จะมี จุดคนที่นั่งช้างนะ ตรงนี้ จุดนั่งช้างนะแล้วก็ขึ้นไปนั่งช้างข้างบน นะครับ โอเค นะ เรียบร้อย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มีนักท่องเที่ยวนั่งช้างมาแล้วนะจ๊ะ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่วังช้างนะครับ จุดนั่งช้างชมเมืองเกาะอยุธยานะครับ มีนั่งเช่าช้างนั่งช้างนะครับ ก็อีกฝ่ายหนึ่งคนไหนชอบปั่นจักรยานก็ฝั่งโน้นก็มีจักรยานให้เช่าปั่นเที่ยวรอบเกาะนะครับ มา จะพา ไปดู วิถีชาวของช้างที่อยุธยานั่งช้างชมเกาะ นะครับ งานยอยศ ยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะครับ ตอนนี้กำลังนั่งไปแล้วหนึ่งเชือกสองเชือก หลายเชือกเลยนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง กำลังมาแล้วรอพายสยามก่อนเอาช้างรอๆหน่อยเราจะต้องตามช้างรอๆอันนี้ช้างตัวเมีย เราไม่ไปนี่มาแล้วครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเจดีย์ใหญ่นะ หลบหน่อยครับช้างมาหลบหน่อยหลบเข้าหน่อย หลบหน่อยช้างเข้ามา ช้างมาช้างมา หลบ หลบไวๆ หลบไวๆ ช้างมาละ มาแล้วนู่นนะพ่อพายสยามช้างศึก แสดงเป็น นักแสดงเป็นพระเอกนะครับเป็นนักแสดง ในงานยุทธหัตถี <coughs> มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวจะพาเดินตามพ่อพายสยามนี่แหละ เราขากลับแล้วเมื่อกี้เราเดินตามไม่ทัน มาแล้ว จุดชมวิว พ่อพายสยามรอสุด บรรดาของช้าง พระเนียดหลวงนะครับมีพ่อพายสยามเนี่ยหล่อสุด ดูความสง่างามเขาสิเนี่ยสง่างาม แสดงเก่งครับ acting เก่งครับ จุดฟันแทงได้หมดเลยพายสยาม เป็นไงเป็นไงอยากมายัง อยากมาได้เลยนะครับอยุธยา ตอนนี้มีงานมรดกโลกนะครับ วันนี้ที่11 12วันที่12คือพรุ่งนี้เป็นรอบสื่อมวลชนนะ รอบสื่อมวลชนที่ วัดพระมหาธาตุนะครับรอบสื่อมวลชนแสดงให้ สื่อมวลชนนักข่าวดูคือพรุ่งนี้นะช่วงเย็น วันนี้ยังซ้อมอยู่นะ วันนี้ก็ยังซ้อมอยู่ คนไหนจะเดินทางมา ได้เลย ครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ กำลัง เตรียมพร้อมแล้วนะ งานมหกรรม อยุธยา ปืนใหญ่เราก็พร้อมแล้ว <laughs> ปืนใหญ่เราก็พร้อมแล้ว ปืนใหญ่เราก็พร้อมแล้วพร้อมออกศึกแล้ว ของจริงนะท่านผู้ชม เป็นเหล็ก ของจริงของจริงเนี่ยเห็นไหม ช้างเราก็พร้อม สวัสดีครับยังอยู่เรามาชมของเก่ากัน นี่ปืนใช้ได้จริง มาร่วมจัดแสดง เป็นเหล็กเป็นเหล็กใส่ล้อเกวียนก็มาโชว์ คนไหนจะมาถ่ายภาพได้เลยนะครับ นี่ไหว้แล้วเอาลงเมื่อคืนเนี้ยเมื่อคืนเขาแวะผ่านมาดูอยู่ ฝั่งนี้ ชุด เคลื่อนทัพเขา ชุดปืนใหญ่ บรรดา ถ่ายภาพช่างภาพนะอุปกรณ์ เยอะแยะมากมาย วันนี้จะเต็มไปด้วยร้านนะปกติไม่ได้ถ่ายปกติช้างเขาจะเดินผ่านวัดแล้วก็ ผ่าน กำแพงวังไปอย่างเงี้ย เราก็จะถ่ายได้มุมสวยๆ มาท่านผู้ชม ช้าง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  จุด นี่ก็ได้เที่ยวสองแล้ว เห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมมาพี่ต้นหนาวมา นั่งช้างกัน เห็นไหมฝั่งนี้เขาก็ไปนั่งช้างเที่ยวใครจะมานั่งชมช้างนี่ตัวใหญ่มากเนี่ยสีดอตัวนี้ใหญ่มาก สูงใหญ่เลย สูงกว่ารถบัสเลยใหญ่มากสีดอ เนี่ยกำลังนั่งช้างนะคนไหนจะมาเลย นั่งได้เลยนะครับ FC คนไหนอยากมานั่งช้างมา มาไม่ถูกโทรมาถาม 0801395582 นะสอบถามเส้นทาง สวัสดีครับสวัสดีจ้า มาทักทายกัน โอ้นักท่องเที่ยวขึ้นรถไปแล้ว มาจ้ามา คิวเขาจะยาวอยู่นะ เดี๋ยวทำไปเล่นไป การที่มาเที่ยวแล้วนั่งช้างนี่ต้อง คนเยอะอยู่คนเยอะอยู่ นั่งช้างชมเมืองวันช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเทศกาลด้วยนะ คนจะเยอะหน่อย พ่อพายสยามเอามาแล้วมาเดินชมมาเดินเล่นแล้ว มาเดินเล่น อันนี้พ่อสยามรอไหม รอมาก กลัวความสูงก็อด โอ้ คนไหนไม่ได้นั่งช้างไม่ได้เป็นนางพญานะ <laughs> จะเป็นพวกวิ่งตามหลังช้าง <laughs> คนไหนกล้านั่งหลังช้างแสดงไปเป็นเจ้าพญามาก่อน เป็นคุณนางเป็นคุณนาย เป็นองค์หญิงชาติก่อนนะ <laughs> ถ้าไม่กล้านั่งหลังช้างแสดงว่าเราเป็นพวก อะไรนะ พวก นางแย้มนางเย้ม <laughs> อยู่ในครัวหลังบ้าน ในหนังจักรวง <laughs> ไม่มีโอกาสได้นั่งช้าง <laughs> อะหยอกหยอกหยอก หาเรื่องเล่านะหาเรื่องเล่า อย่าเครียดอย่าเครียดไม่วิ เนี่ยเห็นไหม พ่อพาย โชว์ความหล่อหน่อยเร็วเนี่ยพ่อพายเรา พ่อพายสยามรอสุด ในวังช้างเราก็นี่แหละพายสยาม รอสุดๆมายืนโชว์ตัวแล้ว เห็นกล้องเราต้องเข้ากล้องข้างหน่อยเอา มาเห็นไหมเห็นยังแม่เนี่ยเขาก็มายืนเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย ต้อนรับนักท่องเที่ยวนู่นเห็นไหม นู่น ไม่ใช่ว่าแสดงอย่างเดียวเขาเป็นทั้งพระเอกแล้วก็รับแขกนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติ คนไหนอยากนั่งความสวยความเท่ความหล่อคุณเลือก พายสยามเลยแบบหล่อสุด นั่งเขาเรียก ช้างเหยียบงาพญาเหยียบเมืองใช่ไหม โอ้ คือช้างเหยียบงาคือเหยียบงาแล้วก็ต่อสู้ อีกช้างเชือกหนึ่งเขาจะเหยียบงาคู่ต่อสู้ไว้ใช่ไหมก็ไม่สามารถขึ้นได้เพราะเหยียบงาไว้แล้ว แล้วก็ ขุนศึกอยู่บนหลังช้างก็ฟัน คู่ต่อสู้เรียบร้อย ใช่ไหมก็เสียชีวิตก็ได้เมืองไปช้างเหยียบงาพญาเหยียบเมืองก็ประมาณนั้นนะ สวัสดีครับทุกท่านครับมา ฝั่งโน้นขึ้นหลังช้างละ แก้ผ้ามาเลยเว้ยฝรั่งร้อน <laughs> ฝรั่งเขาจะขี้ร้อนนะ ฝรั่งเขาจะขี้ร้อน ถอดเสื้อผ้ากันมาแล้ว ไม่ไหวเมืองไทยอีนี่ร้อนมากเลยมันก็ถอดเสื้อเลย โอ้มันเล่นเก็ตไปถอดเสื้อเลยไว้ฝรั่งเนี่ย ไม่ธรรมดาเขาร้อนเขาร้อนเอาอย่าว่าเขานะเขาร้อนนะไม่ใช่บ้านเมืองเขา นี่เห็นไหมเห็นไหม ร้อนร้อนนะร้อนสวัสดีครับสวัสดีเห็นไหม โอ้ เมืองไทยมันร้อนนะถอดเสื้อเลย ไม่ว่ากัน เขาเคยอยู่เมืองหนาว มาบ้านเรามันร้อนสุดๆร้อนสุดๆก็เลยต้องเล่นถอดเสื้อกันเลย โอเค มา นั่งช้างมาหนึ่ง กี่เชือก1 2 3 4 1 2 3 4 5เชือกเลยเมื่อกี้ มาแป๊บเดียว ได้แล้วกลับแล้วเนี่ยไหมสวยงาม นั่งช้างชมเมืองอยุธยาเห็นไหม พอผ่านสยามก็นั่ง มาน้องแววอยู่พานั่ง มาเร็วมาเร็ว เรามาเป็นราชินีสักวันหนึ่ง <laughs> นั่งช้างงานะแล้วก็จะเป็นแม่อยู่หัวมาเช่าชุดเขา เช่าชุด100 <laughs> นั่งเสลียงช้างโอ้โหถ่ายรูปโพส สวยๆ เธอสวยแต่งสวยอยู่แล้วล่ะแต่งขึ้นอยู่แต่งเป็นแม่อยู่หัวขึ้นอยู่ มาครั้งหนึ่งในชีวิตงานอยุธยามรดกโลกนะ มาด้วยมาหน่อยมาหน่อย ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายถ่ายรูปเที่ยวเมืองทั้งวัน มาแล้วจะเป็นไกด์ให้ เห็นไหม สวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยเนี่ย คนไปก็ไปคนเข้าก็เข้าคนออกก็ออกนะครับ ตอนนี้ยาวๆยาวๆเหมือนกับ ในอดีตแต่ก่อนเนี่ยเขาใช้ช้างนี่เป็นพาหนะนะการเดิน เข้าไปในเมือง เดินออกนอกเมืองอย่างเงี้ย มันมีทางช้าง มีท่าช้างนะครับ เห็นไหมเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยมานั่งมาอีกแล้ว ช้างนี่เดินตลอดเที่ยวละร้อยเองนะน่านั่งมากเลยเที่ยวละร้อย ไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิดนะครับ แต่เป็นต่างชาติ200นะ เป็นค่ากำเนิดเขา เป็นค่ากำเนิดเป็นค่าบำรุงสถานที่นะครับ คนไทย100 บาทเอง นั่ง7 นาที นั่งนานจ่ายเยอะนะนั่งน้อยจ่ายน้อยนะ เริ่มต้นที่7 นาที7 นาทีก็100 บาทนะ นั่งเถอะนั่งเถอะ จะได้ช้างก็จะมีได้ค่าอาหารนะ ช้างก็ใช้แรงงานเขานะเบาๆบริการเขาเรียกว่าอนุรักษ์ธรรมชาติเมื่อก่อนนี่ก็อยุธยานี่ เดินทางด้วยช้าง อยุธยาเดินทางด้วยช้างได้ยินอาจารย์ขาวพูดว่า เมื่อก่อนเนี่ย คหบดีเขาใช้ช้างเดินเป็นพาหนะประจำเลยนะ เดินทางไปนู่นไปนี่ไปไร่ไปสวนไปทำงานไปราชการเนี่ยนั่งช้างไปนะเขาบอก มันไวกว่าคนเดินเขาบอกโอ้ ดูจริงเพราะว่าผมวันนี้ผมเดินตามทางตามถ่ายไอ้พ่อพายสยามไม่ทันนะผมได้หยุดเดิน ถ่ายไปถ่ายไปเดินห่างออกห่างออกไม่ไหวอะ แดดก็ร้อนเราก็เลยเอาแค่นั้นแหละ แต่ก่อนก็เป็นอย่างนั้นนะช้างนี่เป็นพาหนะประจำ หลักของอยุธยา ช้างเยอะ ตอนก็จะมีกองทัพช้างใหญ่ๆคุณนางเจ้านายมีช้างคนพอมีอาจจะกิน เขาก็จะมีช้างเป็นพาหนะ เห็นเรื่องจริงตัวนี้สมัยอดีตนะ สมัยอดีตเป็นแบบนั้น ทุกวันนี้อยุธยาก็ยังมีช้างนะสังเกตโคมไฟก็จะมีประดับประดาด้วยเป็นรูปช้างนะโคมไฟในอยุธยาในตัวเมืองกลางเมืองก็จะเป็นรูปช้างเลย เป็นรูปช้าง โคมไฟเป็นรูปช้างเลย เพราะว่า หลักๆคือช้างของอยุธยา พี่ต้นหนาวไปด้วยใช่ไหมไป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 กันไปกัน หากินทุเรียนชุมพร เดี๋ยว นั่งช้างชมเกาะอยุธยา
โอ้เด้
วังช้าง วังช้าง อยุธยา อยุธยา
สยาม